สอนวิธีการใช้ไม้เบสบอลในการป้องกันตัวค่ะ ไม้เบสบอลตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่แบบว่าทำมาจากโลหะ มีความหนัก ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนาะเวลาถือไม้เบสบอลจะไปสู้กับใครเราตีมือเดียว วานคิดว่าบางคนอาจจะแรงไม่เยอะพอนะคะ ขนาดวานแข็งแรงวานจับมือเดียวยังรู้สึกเลยว่ามันหนักมากนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากให้มีแรงในการฟาดจับสองมือจะเหมาะกว่านะคะสำหรับผู้หญิงนะ ผู้ชายอาจจะมือเดียวได้เพราะว่าแข็งแรงนะคะ เวลาจับก็ นี่ จับเหมือนจับไม้เบสบอลจริง ๆ เลย แล้วก็เหวี่ยงตี ลักษณะนี้นะคะ เราจะตีจากบนลงล่างก็ได้เฉียง45องศา หรือตีตรงๆเลยก็ได้แล้วก็มีการเหวี่ยงแล้วก็ตี เวลาเหวี่ยงไปข้างหลังอย่าเหวี่ยงไปขนาดนี้นะ ประมาณนี้พอนะคะ ให้ลองนึกภาพเหมือนเราจับดาบ แต่ผู้หญิงอาจจะไม่เคยจับดาบแล้วบางคนเนาะอย่างวันสอนจับดาบเวลาตีมันก็จะประมาณอย่างนี้ เราจะไม่เหวี่ยงดาบลงแล้วก็ประมาณนี้เหมือนกันกับไม้เบสบอลนะคะ หรือแม้กระทั่ง คาลีหรืออะไรก็ตามแต่คาลีใช้มือเดียวได้เพราะคาลีมันเบาเนาะแล้วก็ใช้วิธีการฟาด ลักษณะนี้นะคะ เวลาฟาดก็บิดลำตัวตามด้วยหน่อยนึงเพื่อให้เสริมแรง ทีนี้นอกจากการตีแล้วเห็นไหมตียังไงก็ได้แต่เราตีฟาดขึ้นก็ได้แล้วแต่เราหรือตีฟาดลงบนก็ได้นะคะ นอกจากการตียังใช้ป้องกันได้ด้วยนะ อย่างเช่น มีใครฟาดอะไรมาหาเรานะคะ ตัวนี้มันเป็นเหล็กฟังเสียง เราสามารถใช้ป้องกันได้นะคะพอเขาตีอะไรมาก็จะปะทะกับไม้เบสบอลแทนหัวเราเห็นไหมตีมาโดนหัวก็อันนี้แทนรับแทน หรือตีมาโดนข้างๆตัวแล้วก็เอาตัวนี้รับแทนได้นะคะ โดยวิธีการรับให้จับสองมือลักษณะนี้นะคะ อย่าไปจับอย่างนี้แล้วรับ เพราะว่าอะไรพอรับอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเอ็นมาโดนเราเหมือนเดิมปักนะคะ ฉะนั้นจับสองมือ แล้วก็ เวลารับเล็งด้วยนะ ว่าเขาตีมาทางไหน ไม่ใช่แบบเขาตีมาแล้วก็เอาตัวมือเต็มไปรับนะคะ เอาท่อนของไม้เบสบอลไปรับให้โดนเป้าหมายนะคะ และนี่ก็คือวิธีการใช้ไม้เบสบอลในการโจมตีแล้วก็ป้องกันตัวในวันนี้ค่ะ